ตามไทม์ไลน์นะคะวันนี้สภาความมั่นคงแห่งชาติหรือสมช.ก็จะเสนอร่างผ่อนปรนเฟสสองให้กับทางผู้อำนวยการสบคเพื่อเพื่อที่จะมีการถกกันในวงเล็กนะคะจากนั้นก็จะนำเข้าสู่การพิจารณาสบคในวงใหญ่ในวันพรุ่งนี้ค่ะซึ่งข้อมูลหนึ่งที่ชัดเจนแล้วนะคะก็คือการปรับเวลาเคอร์ฟิวค่ะห้าทุ่มถึงตีสี่แต่ว่าท่ามกลางสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงไปแล้วและกำลังจะประกาศผ่อนปรนในเฟสสองนะคะคุณสาวลักษณ์คะพรกฉุกเฉินยังคงจำเป็นอยู่อีกหรือเปล่าคะซึ่งดูแล้วมีแนวโน้มว่าจะมีการต่ออายุออกไปอีกหนึ่งเดือนแล้วอย่างนี้เนี่ยจะข้ามพ้นข้อครหาเรื่องการเมืองได้หรอคะ
เอาเป็นว่าถึงเวลานี้คงไม่ต้องพูดถึงหรืออ้างถึงโพลที่สำรวจความเห็นของประชาชนออกมาแล้วล่ะค่ะ แหล่งข่าวในสภาความมั่นคงแห่งชาติยืนยันค่ะว่านายกรัฐมนตรีตัดสินใจต่ออายุพรกฉุกเฉินอีกหนึ่งเดือนค่ะ อาจจะฟังดูสวนทางกับความเป็นจริงไปบ้าง แต่ว่าอย่างที่สบคระบุออกมานะคะว่าเบาใจได้แต่อย่าวางใจค่ะ และแนวทางหนึ่งที่พอจะทำให้ข้อครหาทางการเมืองบรรเทาลงก็คือการผ่อนปรนหรือว่าผ่อนคลายมาตรการทางกฎหมายลงไปด้วย เรื่องเคอร์ฟิวคงจะชัดระดับหนึ่งแล้วจริงๆค่ะ ห้าทุ่มถึงตีสี่ค่ะ สรุปประมวลประมวลเสียงสะท้อนกรณีมาตรการทางกฎหมายจากวงหารือที่ประชุมของเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติ หรือว่าสมช.โดยพลเอกสมศักดิ์รุ่งสีตา เป็นประธานเมื่อวานนี้มีอยู่สามแนวทางค่ะสำหรับกรณีการบังคับใช้พรกฉุกเฉินที่กำลังจะหมดอายุในสิ้นเดือนสามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้ หนึ่ง คือให้ยกเลิกพรกฉุกเฉินเนื่องจากกระทบการใช้ชีวิตประจำวันและเศรษฐกิจของประเทศ อีกทั้งยอดผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ก็ลดลงและควบคุมได้ระดับหนึ่งแล้ว สอง คือให้ยกเลิกพรกฉุกเฉินแต่ยังไม่อยากให้ต่างชาติเข้าประเทศ แต่ก็อยู่ระหว่างการพิจารณาเงื่อนไขอื่นที่จะมารองรับค่ะ และสุดท้าย สาม คือให้คงพรกฉุกเฉินเอาไว้ เพราะห่วงว่าจะมีการระบาดรอบสอง แต่ขอให้ผ่อนคลายมาตรการด้านกฎหมายลงบ้าง เรื่องการต่ออายุหรือจะยกเลิกพรกฉุกเฉินที่ประชุมยังไม่สรุปร่วมกัน แต่ที่สรุปร่วมกันหลังถกเถียงกันอยู่นานก็คือจะยกเลิกเคอร์ฟิวหรือว่าจะปรับเวลาใหม่ สรุปออกมาในร่างผ่อนปรนหรือว่าผ่อนคลายเฟสสองคือการปรับเวลาเคอร์ฟิวค่ะ เดิม สี่ทุ่มถึงตีสี่จะเป็น ห้าทุ่มถึงตีสี่ค่ะ ในส่วนของทีมบุคลากรทางการแพทย์เมื่อวานนี้ ก็ไม่ได้เสนอหลักเกณฑ์เพิ่มเติม เว้นแต่ข้อบ่งชี้ที่ว่าการผ่อนปรนที่ไม่เป็นเหตุให้การระบาดรอบสองไม่สามารถทำได้โดยฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง แต่จะต้องร่วมกันอย่างมีวินัย สาม ฝ่ายด้วยกัน นั่นก็คือผู้ประกอบกิจการผู้เข้ารับบริการกิจการและผู้ติดตามประเมินผลค่ะ สรุปแล้วร่างผ่อนปรนเฟสสองสอดคล้องกับแนวทางที่สบคเคยแถลง โดยเฉพาะเหตุผลที่จะสอดรับกับกิจการกิจกรรมที่จะเปิดบริการหลังประกาศในวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคมนี้ ซึ่งส่วนหนึ่งก็เป็นห้างใหญ่ค่ะ และตามไทม์ไลน์วันนี้สมช.จะเสนอร่างผ่อนปรนเฟสสองให้นายกรัฐมนตรี และในวันพรุ่งนี้นายกจะนำเข้าที่ประชุมใหญ่สบคเพื่อเคาะแล้วก็สรุปออกมาในฐานะผอ.สบคค่ะนอกเหนือจากคำถามนี้คือคำถามจากฝ่ายการเมืองค่ะ เมื่อสถานการณ์คลี่คลายแต่ยังคงพรกฉุกเฉินไว้ทำไม ทั้งที่จะยกเลิกเมื่อไหร่ก็ได้ ไม่ต้องรอให้ครบอายุ และที่มากกว่านั้นค่ะ คือกระแสที่จะต่ออายุอีกหนึ่งเดือน ในเดือนมิถุนายนนี้ เหตุผลคืออะไร ทั้งคนในพรรคการเมืองฝ่ายค้าน เพื่อไทย ก้าวไกล คนในกลุ่มเคลื่อนไหวทางการเมือง โดยเฉพาะนายจตุรนต์ฉายแสงค่ะ ออกมาชี้ค่ะว่ามีแต่เสียกับเสียเพราะใช้อำนาจตามพรบโรคติดต่อได้ อย่างกรณีการออกคำสั่งห้ามต่างชาติในประเทศกลุ่มเสี่ยงเดินทางเข้าประเทศ ก็ใช้พรบโรคติดต่อได้ หรือกรณีเคอร์ฟิวก็ไม่ตอบโจทย์ปัญหาที่กำลังจับกุมกันอยู่ การใช้กำลังพลนายทหารตั้งด่านก็ไม่จำเป็นแล้ว ตำรวจก็ทำหน้าที่อยู่ ลงพื้นที่ติดตามประเมินผลก็ใช้เจ้าหน้าที่ด้านสาธารณสุขได้ เว้นแต่นายกจะต้องการรวมศูนย์อำนาจ ไม่อยากบูรณาการงานกับรัฐมนตรี สุดท้ายคือต้องการจำกัดสิทธิเสรีภาพทางการเมือง กรณีการวิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลอยู่หรือเปล่า ก่อนหน้านี้ทีมโฆษกพรรคเพื่อไทยก็แถลงเรียกร้องให้รัฐบาลยกเลิกพรกฉุกเฉินค่ะ แล้วก็ชี้ว่าการบังคับใช้กฎหมายพิเศษ ขัดแย้งกับมาตรการผ่อนปรน และตั้งข้อสังเกตว่ามีวาระซ่อนเร้น สืบเนื่องจากการเคลื่อนไหวทางการเมืองหรือไม่ หรือเกี่ยวข้องกับการเลือกตั้งซ่อม แล้วก็ตั้งคำถามถึงกรณีอ้างอิงการทำโพลเพื่อความชอบธรรมใช่ไหม หรือกรณีนายกอ้างอิงถึงโพลสนับสนุนร้อยละแปดสิบนั้น คือโพลของสำนักไหนกันแน่ งานนี้เลยต้องถึงมือรองนายกรัฐมนตรีฝ่ายกฎหมายค่ะ วิษณุเครืองามมาชี้แจงเหตุผล และอ้างถึงความต่างให้ฟังกันชัดๆค่ะ ว่าเพราะอะไรกันแน่
ทีนี้ถามว่าในเรื่องของพรกฉุกเฉินเนี่ย ตอนนี้เนี่ยคือดูสถานการณ์แล้วมันเริ่มจะเบาลงแล้วเนี่ยพรกฉุกเฉินเนี่ยจะสามารถยกเลิกในช่วงระยะเวลาประมาณ
เร็วไปที่จะพูดในขณะนี้ครับ
อืม อืม อ่า
เพราะว่ามันมาถึงเพียงแค่ครึ่งเดือนพฤษภา มันยังมีเวลาอีกครึ่งเดือนกว่าจะไปถึงวันที่สามสิบเอ็ด เพราะฉะนั้นมันคงยังตอบอะไรไม่ได้ครับ
อ่า คือสงสัยนิดนึงว่าถ้าเราไม่มีพรกฉุกเฉินเนี่ยเรื่องเคอร์ฟิวเรายังใช้เรานายกยังสามารถประกาศได้ไหมอะไร
ไม่ได้
ไม่ได้ต้องต้องคู่กับพรก
หลายอย่างมันใช้ พระราชบัญญัติโรคติดต่อได้แต่ว่ามันก็มีจุดอ่อน
อืม
พระราชบัญญัติโรคติดต่อนั้นไม่ได้ให้อำนาจอะไรแก่รัฐบาลไม่ได้ให้อำนาจอะไรแก่นายก ไม่ได้ให้อำนาจอะไรแก่รัฐมนตรีแต่ให้อำนาจแก่ผู้ว่าราชการจังหวัด
เอาว่าการบังคับใช้พรกฉุกเฉินมีข้อดีก็ต้องมีข้อเสียค่ะ แต่เพื่อประโยชน์ทางการเมืองทั้งหมดหรือไม่บอกจริงๆค่ะว่าไม่สามารถพิสูจน์ได้ทันทีทันควันในเวลานี้ค่ะ ต้องใช้เวลาในการพิสูจน์กันอีกระยะหนึ่ง แต่ต้องบอกว่าเมื่อสถานการณ์เปลี่ยนกฎหมายพิเศษที่เคยใช้ก็อาจจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงกันบ้างค่ะ คำถามก็คือว่าสถานการณ์เปลี่ยนแปลงแล้วในภาวะนี้จะต้องเปลี่ยนแปลงการบังคับใช้กฎหมายพิเศษหรือไม่อยู่ที่นายกรัฐมนตรีคนเดียวค่ะที่จะตัดสินใจเรื่องนี้ค่ะ
ค่ะ ค่ะซึ่งถ้ามองในมุมของความปลอดภัยและก็ด้านสาธารณสุขแล้วนะคะการจะยกเลิกพรกหรือว่าไม่ยกเลิกพรกฉุกเฉินนั้นก็คงต้องอยู่บนเรื่องของการดำเนินไปอย่างระมัดระวังบนพื้นฐานที่ว่ายังคงวางใจสถานการณ์โควิด สิบเก้า ไม่ได้นะคะคุณสาวรักษ์คะ
ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ